เด็กหนุ่มผู้ก้าวออกจากเซฟโซนสู่การเขียนตำนานให้กับตัวเองโคล พาลเมอร์ ขึ้นชื่อว่าเซฟโซนนั้นยังไงมันก็เป็นสิ่งที่ดีและให้ความอุ่นใจให้กับตัวเราเองใช่ไหมล่ะครับไม่ว่าจะเป็นความคุ้นชินหรือเกราะกำบังในสิ่งต่างๆให้กับเราเมื่อเรายังอยู่ในเซฟโซนและกับกีฬาฟุตบอลสโมสรต่างๆก็อาจจะเป็นเซฟโซนให้กับผู้เล่นหลายๆคนโดยเฉพาะกับแข้งที่โตมาจากอะคาเดมี่ของทีมนั้นๆที่ได้ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่หรือถ้าแข้งเยาว์วัยคนไหนโชว์ฝีมือได้ดีกับต้นสังกัดก็อาจจะไม่ใช่ได้รับโอกาสในการร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่เท่านั้นแต่พวกเขาเหล่านั้นยังได้ลงสนามหรืออาจจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักให้กับสโมสรนั้นๆเลยก็เป็นได้แต่กับทีมฟุตบอลระดับท็อปๆนั้นก็ไม่มีอะไรที่จะการันตีได้ว่าคุณจะได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงของทีมในอนาคตเราเลยจะได้เห็นแข้งอายุน้อยที่ก้าวออกจากเซฟโซนของพวกเขาเหล่านั้นเพื่อโอกาสในการลงสนามที่มากขึ้นสำหรับการเติบโตบนเส้นทางอาชีพโดยการย้ายออกจากต้นสังกัดเก่าไปยังต้นสังกัดใหม่และชื่อของโคล พาลเมอร์ก็ดูจะเข้าข่ายนี้ไม่น้อยเลยโคล พาลเมอร์เองก็ถือว่าเป็นชื่อที่แฟนบอลหลายๆคนนั้นเริ่มที่จะรู้จักและคุ้นหูถ้าพูดถึงภาพจำของเจ้าตัวแน่นอนว่ายังไงก็ต้องเป็นภาพที่เขาสวมใส่ชุดยูนิฟอร์มของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยพาลเมอร์เองก็จัดว่าเป็นอีกคนที่มีความเกี่ยวข้องกับยอดสโมสรในปัจจุบันอย่างแมนซิตี้และก็สามารถพูดได้เต็มปากว่าเขาเกี่ยวข้องกับสโมสรนี้มาตั้งแต่เกิดจากการเกิดและเติบโตที่ไวเทนชอร์ที่เป็นชานเมืองของแมนเชสเตอร์เจ้าหนูพาลเมอร์นั้นเริ่มต้นเส้นทางอาชีพลูกหนังจากการได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวโดยเฉพาะกับคุณพ่อของเขาที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพสมัครเล่นพาลเมอร์ก็เริ่มโชว์แววนับตั้งแต่เด็กแต่ถึงยังไงเขาก็เคยไปคัดตัวกับทั้งอะคาเดมี่ของโบตันกับลิเวอร์พูลแต่ก็ถูกปฏิเสธกลับมาทุกครั้งแต่ยังไงก็ดูเหมือนว่าโชคชะตาก็จะทำให้เขานั้นกลับมาสู่ในที่ของเขาเองเพราะพาลเมอร์ได้เข้าสู่อะคาเดมี่ของแมนซิตี้ในชุด ยู แปด ในตอนที่เขาอายุได้หกขวบและเจ้าตัวก็อยู่กับเรือใบยาวๆพร้อมกับขยับขึ้นไปในทีละชุดซึ่งในนามทีมชาติเจ้าตัวก็เริ่มติดทีมชาตินับตั้งแต่ชุด ยู สิบห้า เป็นต้นมาพาลเมอร์ถือว่าเป็นดาวเด่นในอะคาเดมี่ของเรือใบเขามีความหลากหลายในการเล่นเคยโดนจับไปเล่นแม้กระทั่งในตำแหน่งแบ็กซ้ายจนไปถึงกองหน้าตัวเป้าจนกระทั่งเมื่อเขาอายุได้ สิบหก ปีพาลเมอร์ก็ได้ขยับไปเล่นกับชุด ยู สิบแปด ในฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ แถมได้รับหน้าที่ในการสวมปลอกแขนกัปตันและพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกรุ่น ยู สิบแปด โดยการทำไป สิบห้า ประตูกับ ห้า แอสซิสต์จากการลงเล่น สิบสี่ นัดทำให้เขานั้นมีส่วนร่วมกับประตูที่เรือใบรุ่นเล็กที่ ยี่สิบ ประตูจากการที่ทีมทำไปทั้งหมด ห้าสิบหก ประตูถือว่าเขามีส่วนร่วมกับประตูของทีมถึง หนึ่งในสาม กันเลยทำให้ในเวลานั้นเจ้าตัวเลยได้มีโอกาสขึ้นมาร่วมซ้อมกับพี่ๆในทีมชุดใหญ่ ซึ่งในฤดูกาลถัดมาเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็เรียกเขาขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ จากนั้นโคล พาลเมอร์ในวัย สิบแปด ปี ก็ได้ประเดิมสนามลงเล่นในทีมชุดใหญ่ ในเกมที่พบกับเบอร์ลี่ รายการคาราบาวคัพ และยังเป็นตัวจริงที่ได้ลงครบ เก้าสิบ นาที พร้อมพาทีมคว้าชัยไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ จากนั้นเขาก็ได้รับสัญญาอาชีพครั้งแรกที่ยาวถึงปี สองพันยี่สิบหก โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลาเคยได้ชื่นชมพาลเมอร์ไว้ว่าสิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดในตัวเขาก็คือ ทัศนคติเขาเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน ขยันทำงานหนัก เขามีสัญชาตญาณที่เต็มเปี่ยม และเป็นนักเตะที่ครบเครื่องทีเดียวเหมือนกับฟิลโฟเดนไม่มีผิด และฤดูกาลที่เจ้าหนูเท้าซ้ายจากไวเทนชอได้รับโอกาสลงสนามมากที่สุดก็คือฤดูกาลที่แล้วอย่าง สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เรียกว่าน่าจะเป็นปีที่น่าจดจำของเจ้าหนูพาลเมอร์เป็นอย่างมากจากการได้รับโอกาสลงสนามกับเรือใบไปในทุกรายการ ยี่สิบห้า นัด พร้อมจบซีซั่นด้วยการคว้าทริปเปิลแชมป์ร่วมกับทีม แต่ไฮไลท์จริงๆของเขาในซีซั่นนี้ก็คือรายการฟุตบอลยูโรรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ที่เขาได้ติดทัพสิงโตคำรามไปลุยรายการ พาลเมอร์จบรายการด้วยการเป็นตัวหลักของทีมที่ทำไปหนึ่งประตูกับสามแอสซิสต์ และในรอบชิงที่เจอกับทีมชาติสเปนเจ้าตัวก็ทำไปหนึ่งแอสซิสต์ให้กับเคอร์ติสโจนส์ซัดประตูชัยส่งทีมชาติอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด คว้าแชมป์ไป ทุกๆอย่างสำหรับเจ้าหนูพาลเมอร์กับเรือใบนั้น นับวันก็ยิ่งจะดูสวยงามขึ้นเรื่อยๆ เพราะในรายการยูฟ่าซูเปอร์คัพที่เจอกับเซบียาเขาได้ลงสนามเป็นตัวจริง พร้อมกับทำประตูตีเสมอ ส่งเรือใบชนะในการโดนจุดโทษไป หก ประตูต่อ ห้า แต่อะไรที่ดูเข้าทางนั้นก็เหมือนกลับว่ามันจะดูยากซึ่งการที่ทีมปล่อยปีกขวาอย่างริยาดมาเลสออกไป พาลเมอร์ก็น่าจะได้รับโอกาสนั้นจากตำแหน่งประจำของเจ้าตัวที่มันตรงกับมาเลส แต่แมนซิตี้ก็คือแมนซิตี้ พวกเขาก็ยังเดินหน้าเสริมความแข็งแกร่งโดยการคว้าผู้เล่นคนอื่นเข้ามา โดยเฉพาะในรายของเจเรมี่โดกูที่เข้ามาเป็นคู่แข่งโดยตรงกับการแย่งชิงตำแหน่งตัวจริง และถ้าดูจากผู้เล่นคนอื่นๆในทีม มันก็ยากที่เขาจะเบียดขึ้นมาได้นั่นเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาตัดสินใจที่จะก้าวออกจากเซฟโซนในการย้ายไปอยู่กับคู่แข่งร่วมลีกอย่างเชลซี โดยค่าตัว สี่สิบเจ็ด ล้านยูโร พ่วงด้วยสัญญายาวจนถึงปี สองพันสามสิบ โดยเป๊ปนั้นได้พูดถึงการย้ายทีมของพาลเมอร์ไว้ว่า ผมยินดีกับเขานะ เหตุผลที่เขาย้ายก็คือ เขาต้องการเวลาลงเล่นพาลเมอร์เป็นเด็กที่มาจากอะคาเดมี่กำลังประสบความสำเร็จและมันดีสำหรับเขา ซึ่งผมขอให้เขาได้เจอแต่สิ่งที่ดีที่สุด ถึงในเกมเปิดตัวของเขากับสิงโตน้ำเงินครามจะดูไม่สวย จากการแพ้ Nottingham Forest ในบ้านไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ หรือในนัดถัดๆมาทีมก็ยังเก็บชัยไม่ได้ แต่เมื่อพาลเมอร์เริ่มชินกับระบบทีมของโปเชติโน เจ้าตัวก็เริ่มแสดงความเป็นเพชรเม็ดงามเรื่อยๆ ในคาราบาวครับก็เป็นส่วนสำคัญที่พาทีมเข้าไปรอบ แปด ทีมสุดท้ายโดยการทำไปสองแอสซิสต์ในลีกพาลเมอร์ก็เริ่มได้เป็นตัวจริงที่พาทีมเก็บชัยมาเรื่อยๆ พร้อมกับบทบาทเป็นมือสังหารจุดโทษคนใหม่ของเชลซี ซึ่งในเกมล่าสุดที่เชลซีต้องเปิดสตามฟอร์ดบริดจ์เจอกับทีมเก่าของเขาอย่างแมนซิตี้ในเกมนี้หลายๆคนก็คาดเดาไว้ว่าเชลซียังไงก็ไม่รอด แต่กลับกลายเป็นว่าพาลเมอร์เป็นหนึ่งในคนที่โดดเด่นที่สุดในเกมนั้น จากการปั้นเกมให้กับสิงห์บลูอย่างไหลลื่น เขาเลี้ยงแหวกเพื่อนเก่าด้วยการสร้างสรรค์โอกาสมากมาย พร้อมกับทำไปหนึ่งประตูจากลูกจุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ส่งให้ต้นสังกัดใหม่เขา เจ๊ากับเรือใบแบบเหนือความคาดหมายอย่างสุดมัน สี่ ประตูต่อ สี่ ถือว่าเป็นเกมที่ทำให้เห็นได้ชัดเลยว่าพาลเมอร์เข้ามามีบทบาทกับเชลซีอย่างเห็นได้ชัด หรือยกระดับการปั้นเกมของทีมที่ดูฝืดๆและมีปัญหามาตลอด แถมเขายังได้รับของขวัญสุดวิเศษด้วยการถูกแกเรตเซาเกตเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ด้วยการเป็นตัวแทนของทั้งคารัมวิลสัน เจมส์แมดิสัน และลูอิสดังที่ต่างบาดเจ็บจนต้องถอนตัว จากนี้ไปเราก็คงต้องมารอดูกันยาวๆว่า หลังจากที่เจ้าตัวก้าวออกมาจากเซฟโซนมายังเชลซีพาลเมอร์นั้นจะเริ่มเขียนตำนานให้กับตัวเองอย่างไรกับสิงห์บลูและทีมชาติอังกฤษ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับแข้งหนุ่มผู้นี้ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์จากพวกเรา แวดวงFootballด้วยนะครับ ขอบคุณครับ